สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลยนะคะ คือรอยร้าวที่ดูเหมือนจะแบบเกิดขึ้นปุบปับเหมือนกัน ระหว่างอดีตประธานาธิบดีทรัมป์กับอีลอน มัสก์
ใช่ครับ จากที่เคยดูเหมือนเป็นพันธมิตรกันดีๆ แท้ๆเลยนะครับ ตอนนี้กลายเป็นความขัดแย้งกันซะแล้ว ประเด็นหลักๆ ก็มาจากร่างกฎหมายภาษีตัวใหม่ของทรัมป์นี่แหละครับ
น่าแปลกใจนะคะ เพราะเหมือนไม่นานมานี้ทรัมป์ยังชมมัสก์อยู่เลยใช่ไหมคะ เรื่องโครงการโดชอะไรนั่น
ใช่เลยครับ ตอนนั้นยังยกย่องกันอยู่เลย บอกว่ามัสก์นี่เก่งช่วยลดงบประมาณได้เยอะแยะ แต่ตอนนี้บรรยากาศมันเปลี่ยนไปหมดเลย กลายเป็นขัดแย้งกันออกสื่อเลยครับ
แล้วทางทรัมป์นี่เขาว่ายังไงบ้างคะทำไมถึงมองว่ามัสก์ออกมาต่อต้านกฎหมายนี้
คือทรัมป์ก็ออกมากล่าวหาเลยนะครับ บอกว่าที่มัสก์ค้านเนี่ยก็เพราะไม่พอใจเรื่องเครดิตภาษีรถ EV นะครับที่โดนตัดออกไป
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีประเด็นด้วย คือเรื่องที่ทรัมป์ปฏิเสธคนของมัสก์คือคุณเจเรตไอแซคแมนที่มัสก์เสนอชื่อให้ไปคุมนาซานะครับ ทรัมป์ไม่เอา
มีเหตุผลเรื่องคนด้วยเหรอคะ
ครับ ทรัมป์ให้เหตุผลเพิ่มว่าอีแซคแมนเนี่ยเป็นเดโมแครตก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่เลือก แล้วทรัมป์ก็ดูผิดหวังกับมัสก์มากนะครับ พูดทำนองว่ามัสก์น่ะรู้เรื่องกฎหมายนี่ดีที่สุดแล้ว แต่เพิ่งจะมามีปัญหาตอนรู้ว่าตัวเองจะเสียประโยชน์เรื่อง EV เครดิต
โอ้โห
ครับ ถึงขั้นใช้คำแรงๆเลยนะ เรียกว่าบ้าบ้างละแล้วก็พูดถึงอาการที่เรียกว่า Trump Derangement Syndrome ด้วยครับ ประมาณว่าเกลียดทรัมป์จนไม่มีเหตุผล
โห แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วทางมัสล่ะคะ ตอบโต้ว่ายังไงบ้าง
มัสก์ก็ตอบโต้ผ่าน X เลยครับ คือ Twitter เดิมนั่นแหละ โพสต์สั้นๆคำเดียวเลย whatever แบบอะไรก็ตามช่างมัน
คำเดียวแต่เจ็บนะคะเนี่ย
ง่ายครับ แล้วก็ตามมาด้วยการวิจารณ์ร่างกฎหมายนี้หนักเลย บอกว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ จะทำให้ขาดดุลงบประมาณหนักขึ้นไปอีก แถมยังบอกว่ามีแต่ pork
Pork หมายถึงอะไรคะ
ก็คือพวกงบประมาณที่ไม่จำเป็นจริงๆอะครับ แบบว่างบที่แฝงเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ของบางกลุ่ม อะไรทำนองนั้น แล้วมัสก์ก็ชี้ประเด็นด้วยว่ามันไม่แฟร์นะ ที่ตัดเครดิต EV พลังงานแสงอาทิตย์ แต่เงินอุดหนุนน้ำมันกับก๊าซเนี่ยไม่แตะเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ เรื่องความไม่เท่าเทียม
ครับ เราที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือมัสก์อ้างว่าถ้าไม่มีเขาเนี่ยทรัมป์อาจจะแพ้เลือกตั้งปี 2024 ไปแล้ว
หา จริงเหรอคะ เขาอ้างขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ อ้างว่าตัวเองสนับสนุนเงินไปตั้ง 250 ล้านดอลลาร์น่ะแล้วยังคาดการณ์ผลการเมืองแบบละเอียดเลยนะว่าถ้าไม่มีเขาเดโมแครตจะครองสภาผู้แทน ส่วนริพับลิกันจะได้สวแค่ 51 ต่อ 49
โอ้โห ยกเรื่องเงินมาพูดกันขนาดนี้เลย
ครับ แล้วปิดท้ายด้วยคำว่า ช่างอกตัญญูสิ้นดีด้วยนะครับ คือมันสะท้อนว่าเขามองบทบาทตัวเองกับการเมืองยังไงนะครับ
การพูดถึงเงินสนับสนุนเยอะขนาดนี้แล้วตามด้วยคำว่าอกตัญญูนี่ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเลยนะคะ แล้วผลกระทบที่เห็นทันทีจากเรื่องนี้มีอะไรบ้างคะ โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ นักลงทุนคงกังวลนะครับ แล้วมัสก์ก็ไม่หยุดแค่นั้นนะ ยังไปตั้งโพลใน X ถามคนตามอีกว่า เออ หรือจะถึงเวลาตั้งพรรคการเมืองใหม่ดี เป็นตัวแทนคนส่วนใหญ่ 80%ที่เขามองว่าอยู่กลางๆ ไม่ซ้ายจัดขวาจัด
ตั้งโพลเรื่องพรรคใหม่เลยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจมาก ว่าเขาคิดจริงจังหรือแค่ประชดคะเนี่ย
อันนี้ก็ยังบอกยากครับ อาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบหรืออาจจะมีนัยยะจริง ๆ ก็ได้ แต่ถ้ามองภาพรวมนะครับ ความขัดแย้งรอบเนี้ย มันทำให้เห็นเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจการเมือง กับอิทธิพลของโลกเทคโนโลยีเนี่ย มันเปราะบางเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือพอผลประโยชน์ส่วนตัวผลประโยชน์ธุรกิจมันไปขัดกับนโยบายเข้า ความสัมพันธ์ที่เคยดูดีๆ มันก็พังได้ง่าย ๆ เลย แล้วมันก็ตอกย้ำเทรนด์ที่เราเห็นมากขึ้น คือพวกมหาเศรษฐีสายเทค หันมาใช้แพลตฟอร์มตัวเองเนี่ยแหละ เป็นเครื่องมือแสดงออกทางการเมืองโดยตรงเลย
จากเดิมที่อาจจะล็อบบี้อยู่เบื้องหลังมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ออกมาพูดเองชนเองเลย
นั่นสินะคะ การที่คนดังระดับนี้ออกมาปะทะกันตรงๆ แบบนี้ มันก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ นี่จะเป็นสัญญาณบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างโลกเทคกับการเมืองหรือเปล่า โดยเฉพาะในยุคที่แบบเส้นแบ่งอำนาจเศรษฐกิจสื่อการเมืองมันดูจะเบลอๆไปหมด แล้วความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ดูจะมีผลมากๆด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้น่าจะต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับ ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงต่อไป
ค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็คงต้องจบการพูดคุยกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ